สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องในวันยาวครับในคลิปนี้ครับกสิพาท่านผู้ชมครับมาวิเคราะห์ โค้งสุดท้ายครับเนาะสำหรับชุดล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับเนาะสำหรับชุดนี้ครับ ครับก่อนสิไปเบิ่งแนวทางนะครับเนาะแต่ในใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับ แต่ในทั้งสองก็เป็นแค่สื่อกลางนำเสนอนะครับเด้อนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นครับบ่สนับสนุนท่านผู้ชมครับเล่นการพนันในสินครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับจะในกะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะหรือฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสิบ่พลาดแนวทางที่ดีนะครับเนาะสำหรับเลข เด่นดังๆภาคอีสานและเลขหวยวิเคราะห์นะครับเนาะเลขวิเคราะห์เลขคำนวณครับที่ทางช่องนำเสนอท่านผู้ชมครับได้รับชมรับฟังนะครับเนาะ ครับสำหรับโค้งแรกของเฮาครับเฮาก็วิเคราะห์ไปแล้วนะครับเนาะก็ได้ไปที่ ชุดเต็มเฮาก็ได้ไปที่ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามครับ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า ครับโค้งแรกเฮานะครับเนาะเน้นไปที่นี่ครับชุดรองชุดเน้นนะครับเนาะชุดรองเฮาห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับเนาะห้าสองครับห้าสอง ห้าสามครับห้าสาม แล้วก็ เน้นที่หกศูนย์ครับเน้นที่ห้าศูนย์และหกศูนย์ครับ จากการคำนวณนะครับเนาะจากการคำนวณครับเอาไปเบิ่งสูตร สูตรตัวเด่นเฮาครับ นี่ครับสูตรตัวเด่นเฮาครับอันนี้สูตรที่ว่า เดินดีนะครับ เดินดี สูตรที่ว่าหาตัวประกบครับ ถ้าสูตรหลักมาสูตรนี้กับบ่พลาดครับสูตรหลักตายครับงวดที่แล้วเนาะครับ ก็สูตรนี้มาประกบ สูตรแล้ว บ่มีหนึ่งครับบ่ถึงหนึ่งถ้าถึงหนึ่งก็มีหกสิมาครับเห็นไหมครับ ถ้าสูตรทั้งนี้มีหกก็ต้องมีหนึ่งสิครับ ทางนี้มีอีกสองก็ต้องมีเก้าครับเห็นบอกเก้าสองครับทางนี้มีสองก็ต้องมีศูนย์ครับทางนี้มีหกก็ต้องมี ก็ต้องมีศูนย์ครับ มานี่เอาสูตรเดิมครับสูตรตลาดเท่าสี่ห้าหกครับ นี่ประกบได้ ประกบด้วยยังครับได้ยัง มีหาสอง มีห้าสอง มีห้าสอง มีห้าศูนย์หกศูนย์มีห้าเก้ามีหกเก้า มีห้าเก้ามีหกเก้านะครับเนาะมีห้าเก้ามีหกเก้าครับ สำหรับสูตรนี้ อีกสูตรหนึ่งครับนี่ครับอันนี้สูตรนี้ก็เดินดีครับสูตรนี้มาจากสูตรยี่สิบงวดของเฮานะครับเนาะคือห้าหก ห้าหกเจ็ดครับห้าหกเจ็ดสูตรยี่สิบงวดของเฮาครับ ตัวประกบเข้าครับคำนวณมากครับกำลังเดินดีนะครับเนาะ อันนี้ได้หกอันนี้มีหนึ่งครับ อันนี้ออกมาได้ตัวเก่าคือเก้าศูนย์ หนึ่งสามหกครับ เก้าศูนย์หนึ่งสามหกครับ มันชน มันชนอีกศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์นี้ไงท่านผิดเลยครับพี่น้องครับ ส่วนนี้เรามันไปผิดนี่ครับดูที่เลขหลักครับเลขหลักถ้าเลขหลักมันผิดมันก็ผิดไปด้วยกัน ถ้าเลขหลักว่าผิด เลข ประกบ มันก็มีเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเห็นไหมครับได้ประกบเก้าหนึ่งสามเลขหลักผิดผิดแต่เลขหลักหมดที่แล้วครับ หมดอื่นมากกันนี่เขาว่าหมดทั้งสี่นะครับเนาะ ส่วนนี้ ชนไปที่หก บางตัวนะครับเนาะบางตัวถ้าเลขชนกันมันบ่มากครับ ถ้าเลขชนกันมันมันชนกันมันกับบ่จับคู่นะครับเนาะถ้าเลขชนกันครับ แต่ส่วนมากมันจะมากครับส่วนมากมันจะมานะครับเนาะ อันนี้จับคู่ห้า นี่ครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยออกเลขออกศูนย์เจ็ดครับนี่ เลขออกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดแต่นี่ปั๊บ เลขชนกันครับกันดินไปที่เจ็ดนะครับเนาะห้าหกเจ็ดอันนี้ห้าเจ็ดเก้า อันนี้ ได้หก แปดศูนย์ หกแปดศูนย์ ทุกตัวครับมีหาศูนย์หกศูนย์ครับเน้นให้ท่านผู้ชม ไปแล้วนะครับเนาะหาศูนย์ห้า ห้าศูนย์หกศูนย์ครับสำหรับ ตัวเน้นเนาะครับเนาะ สำหรับชุดเน้นของเขาครับชุดเน้นเข้าอันเก่าครับคือเก่าครับ คือเก่านะครับเนาะ แต่ว่าเลข เนี่ยครับที่ว่าฝันเห็นฝันในมูครับมันเลขให้ออก มันเคยออกนะครับเนาะมันเคยออกศูนย์หกพี่น้องครับ ฝันเห็นมูเคยออกศูนย์หก อันนี้ก็สิเน้นครับ เน้นสองตัวแล้วครับเน้นเน้นดีกว่าครับบ่เน้นร่องแล้วครับ เน้นๆครับฝันเห็นหมูตายครับญาติตายครับทั้งเป็นหมูทั้งเป็นญาติกันเนาะครับเนาะ ก็ได้เสียชีวิตแล้วครับเสียชีวิตแล้ว เสียชีวิต แต่นี่ฝันเห็นครับตะกี้เคยฝันเห็นเราว่าเสืออายุอายุบ่ออกครับอายุบ่ออกมันไปออกแต่น้ำศูนย์กับน้ำหาน้ำหกครับเป็นสั้นไหม หลายงวดแล้วครับฝ่าฝันเกี่ยวสิครับ สรุปชุดเน้นนะครับเนาะชุดเน้น ที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับชุดเน้นเรา กะคือเก่าห้าศูนย์หกศูนย์นะครับเนาะ ชุดรองอันนี้เป็นชุดกันครับ ผมเขียนว่ากันเลยครับเพราะว่าใน ตัวนี้มันไม่มีสองไหม ตัวนี้มันมีสองครับตัวนี้มีสอง ตัวนี้ไม่มีสองชุดกัน ชุดกัน อาชิเน้นอยู่ประมาณเอาไปมาเหลือสี่คู่ครับสี่คู่ หนึ่งสองสามสี่ สี่คู่แต่ว่า ชุดที่น่าลงทุนนะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ครับชุดที่น่าลงทุน และ ถ้าหาสองมากครับตัวนี้น่ากลัวกันครับ เพราะว่าตัวนี้น่ากลัวกว่า ห้าสองครับเพราะว่าห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด มีหกสาม หกสาม เพราะว่าเลขเสียดอนวิ่งสามมาพี่น้องครับวิ่งสาม วิ่งสามมาเพิ่นให้ห้าสาม ห้าสามหกสามเจ็ดสามเจ็ดสามนี่ ติดดับครับเอาไปมาเลขตัวนี้บ่เด่นเลยครับพี่น้องครับ เลขตัวนี้ไม่บ่ติดเด่นเลยครับบ่ติดเด่นครับ บ่ติดเด่นผู้ใดชื่นชอบกับว่าเป็นอย่างนะครับเนาะ มาติดเด่นนี่ หกสาม ติดกันไปครับ ติดกันผู้ใดชื่นชอบก็ ตัวกันนะครับเนาะนี่ครับ ห้าสาม ห้าสามหกสามห้าสามแต่ชื่นชอบจริงๆก็มีสองตัวนะครับเนาะสองตัวแค่นั้นครับชื่นชอบให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับห้าสาม ส่วนนี้เป็นจุดร่องเลยครับ สับสนนะครับเนาะสับสนนะครับ เรียนเขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ เขียนท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะเขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่งไม่ก็ได้ครับ ล่างเดียวนะครับเนาะชุดเน้น ชุดเน้น ห้าศูนย์ หกศูนย์ นะครับเนาะชุดเน้นครับ ชุดรอง ชุดรอง ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าสองมากนะครับพี่น้องครับบางคนก็ชื่นชอบนะครับ บางคนชื่นชอบ อ่ะ แฟนครับแฟน เอฟ ซี เพิ่นกับมักเนาะครับเนาะห้าสอง แต่แอดราบอแอดบ่มักครับห้าสองมึงเลขดับก่อนแป๊บหนึ่งครับ สำหรับเลขดับ เลขดับล่างอย่างเดียว นี่ไหมครับ สูตรเก้านี่ไหมครับพี่น้องสูตรเก้า ดับสองนะครับพี่น้อง ร้อยหน่วยบนร้อยหน่วยบนบวกล่าง นี่ผมบวกผิดร้อยร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง ร้อย ร้อยบวกหน่วยบน ร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง ได้สองครับพี่น้องครับ ได้สองว่าสองไม่น่ามาครับเนาะ ลองมากครับ ชุดรอง ชุดรองครับ กายใส่เนาะครับ หกสามนะครับเนาะ หกสามเพราะว่าสูตรดับเอาสูตรเก่าครับสูตรนี้ดับดีมากครับ สูตรนี้ดับดีมาก ตัวนี้ ท่านไม่เห็นสองครับ ชุดกันนะครับเนาะกันน้องเข้า นี่ ชุดกัน ชุดกัน กันก็มีอาห้าสองให้ครับห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ สองสาม เจ็ด ห้า เจ็ดสาม นี่ครับเนาะ ผู้ใดชื่นชอบในชุดกันครับผู้ใดชื่นชอบในชุดกันกะพิจารณาเบิ่งผู้ใดชื่นชอบในชุดร่องครับพิจารณาเบิ่งครับผู้ใดชื่นชอบคือแอดในชุดเด่นสองคู่นี้กะนี่นะครับเนาะ แต่ว่าชุดร่องนี่กะ ถ้าแอดลงทุนแอดลงทุนฮอดแค่ ชุดกันครับเออบ่แม่นฮอดแค่ชุดร่องครับไปบ่ถึงไปบ่ถึงชุดกันเนาะครับเนาะ ครับนี่นะครับสำหรับแนวทาง ย้ำเนาะครับเนาะล่างอย่างเดียวครับของไทยเฮาครับได้เป็นตัวนี้เนาะครับเนาะครับผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับ แต่ว่าในนี้ก็ ในชุดเน้น ชุดร่องกะโอเคเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแอดนะครับเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ผู้ใดชื่นชอบในชุดร่องชุดกันกะพิจารณาเบิ่งครับทายดูไปนะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับไปเปรียบเทียบเบิ่งสำหรับชุดเต็มนะครับเนาะในขอบคุณสุภูคนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับในช่องในวังยาวนะครับเนาะในทุกคนครับมีโชคมีลาภนะครับเนาะสุภูคนครับวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สุภูคนครับ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังในกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับสุภาพแนวทางดีๆครับที่ทางช่องนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมฟังครับ ในคลิปนี้ครับกับฝากไว้สำนีเนาะครับเนาะสำหรับแนวทางสูตรล่างอย่างเดียวครับที่ทางสองได้คำนวณ คำนวณคาดคะเนเนาะครับเนาะคำนวณไปตามสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับชมฟังครับผิดถูกบ่ว่ากันเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเดินไปตามกลไกของสูตรของเอ็ดเนาะครับเนาะ ที่มานำเสนอเพื่อวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมฟังครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้าพรไหมครับขอสวัสดีครับ